ทำไมล่ะ ไม่ต้องแล้วเหรอ เอ๊ะ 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 เฮ้ย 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 ถ้ายังจะเหม่อลอยไม่เลิก เรียกกลางหัวใจจะสูญเปล่า ท่านอาจารย์ เดี๋ยว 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 พ่อหนุ่มรูปหล่อเจ้าพ่อแห่งดวงดาวผู้เย้ายวนคนนี้ เรียกฉันว่าอะไรนะ ท่านอาจารย์ หมายความว่าไงอะ แล้วก็เรียกกลางหัวใจนั่นก็ด้วย คืออะไร ชิบหาย มีดนี้ผุดมาจากไหน หลับไปคืนนึง ถึงกับตายเลยเหรอ มาเป็นราชาปีศาจนะข้าเนี่ยนะ ผิดประเด็น ขอโทษ ขอโทษ เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันถึงได้ถือกริชแหนแทนชายหนุ่มซิกแพคแปดก้อนสุดเซ็กซี่ นี่มันอะไรกันวะเนี่ย เอ๊ะ เชียจินหาน คืนนี้คือพระจันทร์เต็มดวง เป็นอาจารย์ ท่านอาจารย์ <laughs> มาจัดเจ้าอีกแล้ว เชียจินหาน รู้สึกคุ้นชื่อนี้จังแฮะ คิดออกแล้ว มันคือชื่อของพระเอกในนิยายสายเลือดสุนัขที่ฉันชอบอ่านมากที่สุดนี่หว่า ถ้าอย่างนั้น ฉันทะลุมิติ เฮ้ย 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 อย่าเพิ่งสติแตก รอคิดดูก่อน ในหนังสือมันว่าไงบ้างนะ เยียนซู อัจฉริยะคนแรกของสำนักเสวยเทียน เกิดมาพร้อมกับลัทธิเต๋า กลายพันธุ์เป็นร่างเหลยหลิน วิญญาณสายฟ้า พระเอก เชียนจิ้นหาน ตอนนั้นเขายังเด็ก โง่เขลาและไร้เดียงสา เหยียนซูแอบอ้างรับเป็นสาวก ใช้ร่างกายหยางบริสุทธิ์ของพระเอกขังคุกใต้ดิน ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง จะเอาเลือดกาหัวใจ มาเป็นยาปราณมารชั้นดี มาเป็นยาปราณมารชั้นดี เร็วสั้นสุดขั้ว ผ่านไป3 เดือน เซียจินหานทะลุขั้นจินตาน ฉวยโอกาสตอนที่เหยียนซูไม่ทันตั้งตัว สังหารซะ ทำลายสำนักเชวยเทียง เหยียนซู อุตะ ฉันกลายเป็นเหยียนซู คนที่ถึงแม้จะตายไปแล้ว แต่ก็ไม่สะสมกับความผิดหรือบาปกรรมที่ทำลงไปหรอเนี่ย และพ่อหนุ่มรูปงามที่ถูกแขวนไว้เหมือนหนูกรอบตัวนั้น นั่นก็คือโอรสแห่งสวรรค์ที่จะทำแบบนั้นแบบนี้กับฉันแล้วก็สังหารฉัน เขาก็คือพระเอกเซียจินหาน ฉันซวยแล้ว ค่าความรู้สึกดี-70 ค่าความเกลียดแค้น เอ๊ะ เหมือนแถบแสดงค่า เฮ้ย มันแถบแสดงค่าจริงๆด้วย ว่าแต่มันโผล่ออกมาทำไมอีกล่ะเนี่ย ค่าความเกลียดแค้น ตามพล็อตเรื่องต้นฉบับ เซียจิ้นหานแอบซ่อนระดับการฝึกตน ตอนนี้อยู่ระดับจินตานแล้ว ถ้าเขารู้ขึ้นมาว่าฉันไม่ใช่เหยียนซู เขาต้องฆ่าชีวิตสุนัขของฉันในทันทีแน่ เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว ฉันก็คงต้องเลือก หนึ่ง ไม่ทำ สอง คือไปให้สุด ค่าความรู้สึกดี-70 ค่าความเกลียด เจ้ายังสบายดีอยู่นะ ข้าจะช่วยแก้มัดให้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฝีมือตก ฝีมือตก <laughs> แฮ่ๆ ครั้งนี้แน่นอน บ้าเอ้ย ไหนบอกว่ากิจนี้ใช้เหล็กชั้นยอดหลอมขึ้นมาไงเล่า ทำไมแค่เหล็กโซ่ยังตัดไม่ขาดเลยเนี่ย จริงสิ ฉันลืมอันนี้ไปได้ไงเนี่ย เจ้าไม่ต้องห่วง ข้าพูดได้ก็ต้องทำได้ ต่อไปในภายภาคหน้า เจ้าจะไม่ต้องเข้ามาในคุกใต้ดินอีกแล้ว ข้าขอตัวก่อนละ ตกใจ เซียจิ้นหานเป็นพระเอก หลังจากกวาดล้างทุกคนที่มีเจตนาร้ายต่อเขา เขาจะกลายเป็นคนแรกในโลกแห่งการฝึกตนที่พุ่งทะยานขึ้นไปด้วยความเร็วอย่างน่าอัศจรรย์ในรอบหลายหมื่นปีที่ผ่านมาของโลก ทำไงดี อีก3 เดือนไม่เพียงแต่ร่างกายของฉันจะถูกประหารชีวิตเท่านั้น แต่นิกายก็จะถูกทำลายไปด้วย นึกออกแล้ว ในปัจจุบันฉันไม่มีร่างอสูรอยู่ภายในแล้ว เพียงแค่หาที่หลบซ่อนไว้ จนกว่าเซียจิ้นหานจะพุ่งทะยานสำเร็จ ฉันก็จะปลอดภัยแล้วนี่ เผ่นเลย เผ่นตอนนี้เลย ดาบวิญญาณ ขีดดาฮอง อะ แม่เอ้ย ไอ้สละเซียจิ้นหานลูกชายแท้ๆของแกหรือไง ถึงได้ไม่ยอมให้ฉันเปลี่ยนบทน่ะฮึ ศิษย์น้อง เกิดอะไรขึ้น ก็ดีๆอยู่นี่ ทำไมจู่ๆถึงเกิดฟ้าร้อง ชุนเฉินจวิน ช่วงนี้ข้าพบวิธีฝึกตนวิธีวิเศษ วิธีนี้เป็นการนำสายฟ้าเข้าสู่ร่างกาย มันสามารถขับไล่อสูรได้ ดังนั้นก็เลยมีฟ้าร้องฟ้าผ่าอย่างที่เห็น พวกศิษย์พี่อย่าได้สนใจเลย บทเปลี่ยนไปแล้ว คิดหาเหตุผลเป็นข้ออ้างดันไว้ก่อนเลยดีกว่า ฉีดวัคซีนไว้ ต่อไปจะได้ไม่ต้องอธิบายให้วุ่นวาย วิธีการนำสายฟ้าเข้าสู่ร่างกายแบบนี้ จะเป็นอันตรายต่อร่างกายหรือเปล่า ศิษย์พี่สาม หลิวจือซิน ไม่หรอก พวกศิษย์พี่ลืมไปแล้วเหรอ รากฐานวิญญาณของข้า คือกลายพันธุ์สายฟ้า สายฟ้ากระจอกกระจอกแค่นี้ เออ ถึงสายฟ้าจะแข็งแกร่งมาก แต่สำหรับข้าแล้ว สายฟ้าเหล่านี้ไม่ใช่อุปสรรคเลย งั้นก็ดี ศิษย์น้องต้องจำไว้ให้ขึ้นใจ การฝึกตนจะรีบร้อนไม่ได้ ต้องรู้จักพักผ่อนให้สมดุล <coughs> อืม เข้าใจแล้ว เมื่อครู่นี้นางไม่ได้จงใจจะทดสอบ อสูรภายในของนางถูกกำจัดออกไปแล้วจริงๆงั้นเหรอ เหยียนซู เหยียนซู แปลกจริงๆ ทำไมจู่ๆก็รู้สึกหนาววูบวาบข้างหลังขึ้นมาล่ะเนี่ย